ต่อไปภายหน้าจะมีภัยใหญ่ร้ายแรงเกิดขึ้น ท่านจะปรากฏองค์ให้คนพบเห็น และเป็นที่ศรัทธาแก่มหาชน หลังพระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานได้8 ปี พระมหากัสสปะเถระเจ้า ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาประดิษฐานณภูกำพร้า พระธาตุพนมในปัจจุบัน และได้ให้สานุศิษย์ที่ท่านอุปสมบทให้นำโดยพระโสนะ พระอุทระ พระชานิยะ พระมูนิยะ พระภูริยะ และสัมมเนรอิสิทธิ์ สัมมเนรคุณะ สัมมเนรนิตยะ พร้อมอุบาสกอุบาสิกา รวม 38 คน เดินทางมาเผยแพร่พุทธศาสนาเต็มรูปแบบในแผ่นดินสุวรรณภูมิ คณะพระโลกอุดรทั้งห้ามีพุทธกิจต้องดูแลค้ำจุนศาสนาให้ดำรงอยู่ครบ 5,000 ปี เพื่อรอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาบังเกิด คือพระศรีอริยเมตไตร และในช่วงหลังปี 2500 กึ่งพุทธกาลจะเกิดมหันตภัยจากธรรมชาติ เช่น พายุสึนามิที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ผู้คนล้มตายมากมาย และจะเกิดเหตุใหญ่อีกในไม่ช้า แม้แต่พระอริยเจ้า อย่างหลวงพ่อสังวานเขมโก ก็ได้กล่าวเตือนหลวงพ่อสนองลูกศิษย์เอก แห่งวัดสังฆทาน ท่านมรณภาพหลายปีแล้ว ไม่เน่าไม่เปื่อย สรีระไม่สลาย เส้นเกศางอกยาว เหมือนคนนอนหลับปกติ ภัยพิบัติใหญ่กำลังจะมา เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะวุ่นวายไปหมด น้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้ คนจะตายเป็นเบื่อ แต่ไม่เท่า กรุงเทพจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากภาคตะวันออก มาทีเดียว น้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ น้ำจากกรุงเทพ ฝนจะตก7 วัน 7 คืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีแสงตะวัน ไฟจะดับหมด เงินไม่มีค่า ไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอน7 วัน 7 คืน หลังจากนั้นหลวงพ่อสังวานได้เตือนหลวงพ่อสนองอีกครั้ง ที่วัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ว่าเวลาฝนตก7 วัน 7 คืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปนู่นเลยสระบุรี ไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปคนเดียวทำไมล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ ท่านบอกมันเป็นกรรมของคนไทย ส่วนภัยจากศาสนาตอนนี้เราเห็นกันแล้วชัดเจน มีกายตั้งธงทำลายองค์กรทางศาสนาให้เห็นชัดเจน ทั้งทุบทั้งรื้อพระสงฆ์ที่รักษาป่าและสนับสนุนศาสนาอื่นให้ขยายตัว มีการให้ทุนสร้างสิ่งก่อสร้าง ให้ทุนไปทำบุญต่างประเทศ อีกทั้งคนก็จิตใจต่ำลง โหดเหี้ยมอำมหิตมากขึ้น ดังจะเห็นในข่าวฆ่ากันได้ ไม่เว้นเด็ก คนชรา ผู้หญิง นี่คือภัยทางศาสนาที่กำลังคืบคลานเข้ามา หากเรายังนิ่งเฉย พระอริยเจ้าทั้งหลายในคณะพระโลกอุดร ท่านทราบเหตุการณ์เหล่านี้ โดยญาณสมาบัติ ท่านจึงได้เตรียมการรับภัยเหล่านี้มานานแล้ว โดยท่านจะตรวจดูว่าผู้ใดมีบุญ สะสมบารมีมาจากอดีตชาติ ท่านก็จะมาโปรดสอนการปฏิบัติเพื่อให้ถึงนิพพานตามวาสนาบารมี ส่วนใครที่กำลังจิตยังอ่อน ท่านก็จะสอนให้เข้าถึงการทำบุญเบื้องต้นอย่างง่ายๆ เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ นั่นคือทานเพื่อขจัดความโลภ ศีลเพื่อขจัดความโกรธ ภาวนาเพื่อขจัดความหลงผิดในอวิชชาคือความไม่รู้ การสร้างรูปเหมือนบรมครูหลวงปู่โลกอุดร สูง 9.9 เมตร ณ วัดป่าภูริทัตตภักดีครั้งนี้ คือจุดเริ่มต้นของการตามรอยธรรมหลวงปู่โลกอุดร และเป็นองค์แรกของการสร้างเพื่อบรรเทาภัยพิบัติต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรมที่จะเกิดให้น้อยลง และหากกำลังบุญมากมหาศาล ภัยพิบัติเหล่านั้นอาจจะสลายไปในที่สุดก็เป็นได้ คำจำกัดความว่านี่คือการเริ่มต้น หมายถึงต้องมีต่อไปใช่ไหม ขอตอบเลยว่า ใช่ เพราะเพียงแค่สิ่งที่เริ่มต้น คือการจุดประกายบุญให้พุทธศาสนิกชน และท่านที่เคารพศรัทธาหลวงปู่โลกอุดร ได้มีโอกาสร่วมสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน และต้องอย่าลืมว่าทุกอย่างมีข้อจำกัด เช่น พลังงานจากแสง สี เสียง ก็จะอ่อนลงตามระยะทาง สัญญาณมือถือจะแรงเมื่อใกล้สถานีส่ง ไกลหน่อยก็อาจจะรับคลื่นได้น้อย หรืออาจจะรับสัญญาณไม่ได้เลย เช่นเดียวกับกระแสพลังบารมีจากหลวงปู่โลกอุดร และกระแสญาณบารมีจากพระในดงนอกดงก็เช่นกัน หากจะให้พลังกระแสบุญญาณบารมีของท่านครอบคลุมถึงทุกอณูของประเทศไทยก็ต้องมีจุดรับสัญญาณเช่นกัน ตอนที่หลวงปู่พลอย วัดเงินบางพรม ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงตาดำ องค์อัครบุรพาจารย์ ในดง สร้างรูปเหมือนหลวงตาดำขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ.
2468 ท่านนำแร่ในดงมาผสมโลหะที่จะหล่อองค์พระ ท่านบอกว่าแร่จากในดงจะเป็นสื่อถึงหลวงตาดำ ดังนั้นการสร้างองค์บรมครูหลวงปู่โลกอุดร 180 องค์ ก็เพื่อเป็นสื่อรับกระแสบารมีจากท่าน อีกทั้งที่ใดที่มีรูปเหมือนท่านประดิษฐาน ที่นั่นจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง การสร้างครั้งนี้ถือเป็นงานใหญ่ระดับประเทศ เพื่อถวายประดิษฐานอย่างวัดต่างๆ 77 จังหวัดทั่วประเทศและในต่างประเทศ ในรูปของมูลนิธิตามรอยธรรมหลวงปู่โลกอุดร ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมจัดตั้ง และได้นำเรื่องไปกราบเรียนหลวงปู่ขาวพุทธรักขิตโต หลวงพ่อน้อย พระเหนือโลก จังหวัดหนองคาย หลวงปู่สุวรรณคำ ภูเขาควาย สปป.ลาว ทุกองค์ล้วนอนุโมทนาสาธุ และให้พรเหมือนกันทุกองค์ว่า สำเร็จ อานิสงส์ผู้ที่ได้ร่วมสร้างพระองค์ใหญ่ หลวงปู่โลกอุดร พระเหนือโลก เหนือสมมุติ ที่มีพุทธกิจดูแลค้ำจุนศาสนาพุทธ ให้ครบ 5,000 ปีตามพุทธธรรมนาย เป็นบุญกุศลใหญ่ เหมือนนางวิสาขาหรือพระศิวลีได้เคยทำมาในอดีตชาติ อานิสงส์จะเกิดเกื้อหนุนให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ วาสนาสูงส่ง ทำอะไรก็สำเร็จเสร็จสิ้น เป็นอริยทรัพย์ตามติดตัวไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานตามวาสนาบารมีในอนาคตกาล น้อมกราบในหลวงปู่โลกอุดร และครูบาอาจารย์ทุกท่านเหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ